ครั้งแรกก็งี้แหละ เดี๋ยวก็ชิน อ่ะ นี่ค่าขนมของเธอ แหมลีลาดีแบบเนี้ยเดี๋ยวคราวหน้าจะเรียกอีกนะ
ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะ ฮะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ หายแล้ว แฟนฉันกำลังมา เธอต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่งั้นอ่ะ เธอชะตาขาดแน่
เปิดประตูสิออย ถ้าไม่เปิดน่ะเฮียจะพังเข้าไปแล้วนะ
แล้วทำยังไงดีครับ
ทำอะไรอยู่วะทำไมมันช้าจัง
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะเสี่ย
อืมไม่เป็นไรหรอก มึงเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ ผมเป็นพนักงานทำความสะอาดครับ
อ่ะพอดีป้าแม่บ้านเขาไม่สบายอะค่ะ เขาก็เลยให้หลานมาทำแทน อืมเสี่ยคะเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก่อนนะ ไป เสี่ยคะวันนี้เสี่ยค้างนี่ไหมคะ
ไม่อะ วันนี้เสี่ยต้องไปส่งของที่ท่าเรือ
อ๋อท่าเรือที่มีเรือยอชต์เยอะๆใช่ไหมคะ อืมออยอยากไปอ่ะ ขอไปด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เมียพี่ทั้งคนน่ะ ไหนๆก่อนที่พี่จะไปแล้ว พี่ขอสปะละหึ่มเธอก่อนไปได้ไหม ชดเชยที่พี่ไม่อยู่หลายวันนะ
อ่า อย่าพึ่งสิคะ ในนี้มันมีคนอยู่นะคะออยอายเขาว่า
เฮ้ยมึงออกไปข้างนอกก่อนสิไอ้หน้าขาดฟอร์มาลิน
คงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ย ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่
กูบอกให้มึงกลับไปก่อนมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไง
เสี่ยคะ เสี่ยใจเย็นๆก่อนนะคะ
มีพ่อค้ารายใหญ่ตัวเป็นๆยืนต่อหน้าผมแบบนี้เนี่ย จะให้ผมรีบกลับได้ไงล่ะครับ
นี่มึงหมายความว่าไง
ยกมือขึ้น แล้วเตรียมตัวเข้าตารางได้เลย
นี่แกไม่ใช่เด็กอย่างว่าเหรอ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ออย ยิงมันเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จะเอาเงินยัดเจ้าหน้าที่ให้ ออยกำลังทำอะไรอยู่รู้ตัวไหมเนี่ย
ฉันรู้ดีค่ะเสี่ย
นี่แกจะทรยศฉันเหรอฉันเลี้ยงแกมาอย่างดี
ที่ฉันอยู่กับแกทุกวันเนี้ย ก็เพราะหน้าที่
นี่แกหมายความว่ายังไง
ฉันถูกทางการส่งตัวมาเพื่อให้มาล่าแกไง แกถูกจับแล้วไอเสียตัณหากลับ จับมันไปสิยืนทำบ้าอะไรอ่ะ
พวกแกเป็นใคร ปล่อยนุ้ย